พบกับบรรยากาศฝนตกครับพี่น้อง นั่งตกปลาครับ ฝั่งพุ้นเขาก็ตกคือกันเด้ พุ้นคนหลาย แสดงว่ากินดีครับผม ฝั่งนี้เงียบๆ เลย มีคันเบ็ด ฝั่งพุ้นหว่านแห ฝั่งนี้เงียบๆ หนองหน้าเทศบาลบ้านหินเหล็กไฟครับผม นี่ครับบรรยากาศมื้อนี้ฝนตกครับผม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลย หว่านแหก็มี ตกปลาก็มี หว่านแหที่อยู่ฝั่งพุ้น ฝั่งหน้าหลวงพ่ออุดม อันนี้สองคน ติดป้ายว่าห้ามหว่านแห เขาก็หว่านคือเก่า ตกปลากันเด้อพี่น้อง เพื่อปลากินเบ็ดมื้อนี้ <laughs> ณ บ้านหินเหล็กไฟ คุณโดมเทศบาล